ท่านเข็มเงินคำพรหมานะคะ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองหานค่ะ บนเวทีค่ะ ท่านต่อมาค่ะ ท่านเสียนพลธานินเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลหนองหานค่ะ และท่านที่ 3 นะคะ ท่านประสงค์ชำนาญโดนค่ะ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองหานเรียนเชิญทั้ง 3 ท่านบนเวทีเลยค่ะ
เรียนเชิญนะครับผู้ที่ทำหน้าที่มอบรางวัลให้กับหนูน้อยนพมาศในค่ำคืนนี้ครับตามรายชื่อที่พิธีกรฝ่ายหญิงได้แจ้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะเรียนเชิญเลยนะคะ รางวัลชมเชยค่ะ มี 3 รางวัลด้วยกันนะคะ
ครับผม ครับผมชมเชยรางวัลแรกนะครับ เป็นหนูน้อยนพมาศนะครับจาก หมายเลข1ครับชุมชนคุ้มบึงครับผมรับรางวัลชมเชยก่อนนะครับ
ค่ะเรียนเชิญท่านเข็มเงินคำพรหมมาค่ะ ได้มอบรางวัลชมเชยนะคะ สวัสดีค่ะสวยๆแล้วมองกล้องด้วยนะลูก มองกล้องก่อนค่ะ มองกล้องก่อนนะคะนี่นะลูกมองกล้องก่อนนะคะ
ครับผม
สวยๆด้วยนะคะ ค่ะ
ต่อไปนะครับชมเชยอีก1รางวัลนะครับได้แก่หมายเลข6ครับ ชุมชนสระพังทองนะครับหมายเลข6ครับ
ขอเรียนเชิญท่านเสียนพรธานีเลขานุการนายกเทศมนตรีนะคะ ให้เกียรติมอบรางวัลกับลูกหลานของเรานะคะ อยู่ฝั่ง ค่ะ แล้วก็มองกล้องด้วยลูก มองกล้องด้วยนะครับ มองกล้องด้วยครับ
ครับผมขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ แล้วก็นั่งที่เก้าอี้เหมือนเดิมครับ รางวัลชมเชยรางวัลที่
ชมเชยอี
3 ค่ะ
กหนึ่งรางวัลนะครับได้แก่ หนูน้อยนพมาศหมายเลข2ครับชุมชนเจ้าปู่เจ้าฟ้าครับผม
ท่านประสงค์ชำนาญดลนะคะ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองหานให้เกียรติมอบรางวัลค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณครับ แล้วก็หันมองกล้องด้วยลูก หันมองกล้องด้วย เดี๋ยวนะคะ มาอยู่ตรงนี้ได้ไหมคะ กล้อง ยิ้มสวยๆหล่อๆเลยนะคะ ค่ะ รางวัลชมเชยผ่านไปนะคะ ทีนี้มาถึงรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ค่ะ หรือว่ารางวัลที่ 3 นั่นเองนะคะ รองชนะเลิศอันดับ 2 หรือรางวัลที่ 3 นั่นเองนะคะ
รางวัลที่3นะครับ ผู้มอบรางวัลครับผม
ผู้มอบรางวัลขอเรียนเชิญท่านสุรสิทธิ์นเรนทร์ค่ะ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองหานบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ
ตอนนี้เหลือ3หมายเลขนะครับ3ชุมชนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ป๊อปปี้สวยอยู่ที่ไหน
ค่ะท่านสุรสิทธิ์นรินทร์นะคะได้ให้เกียรติกลางเวทีเลยค่ะท่าน